สวัสดีครับพี่น้องมาดูที่ ดอนบัส ดูมันรูปแบบการรบมันไม่ได้จำเพาะเจาะจงที่บักมุดอย่างเดียวนะพี่น้อง นี่ ข่าวเขาเขียนให้เขาบอกว่าใช้โดรนนะพี่น้อง เขาบอกว่าใช้โดรนนะสังเกตดีสังเกตดีๆนะ มันออกจากข้างไปข้างนะ มันออกจากข้างไปข้างนะมาจากข้าง ขวาของหน้าจอ วิ่งออกจากข้างขวาหน้าจอไป ปะทะกับ บี เอ็ม พี หนึ่ง ของรัสเซีย แต่ข่าวเขาบอกว่าใช้โดรน ไม่ใช่โดรนหรอกพี่น้องน่าจะเป็นรูปแบบ อาร์ พี จี นะ แบบที่กะเหรี่ยงเขารบกับเมียนออนไลน์อยู่ ใช้ อาร์ พี จี ซัดแบบเต็มๆเลยเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ ดอนบัส ดอนบัสอยู่ทางทิศตะวันออกของโดเนตห่างจากโดเนตไปประมาณสักเจ็ดสิบเก้ากิโล ออกออกจากโดเนตไปดอนบัสเจ็ดสิบเก้ากิโลออกจาก ดอนบัสไปชายแดนยูเครนรัสเซียก็ประมาณเท่ากันนะพี่น้องประมาณสักเจ็ดสิบกิโล นี่ หลังจากนั้นก็ ลูกระเบิดไปหย่อน มันจะมีสองจังหวะนะพี่น้องจังหวะที่หนึ่งใช้ลูก อาร์ พี จี ซัดจากด้านข้างไปด้านข้างไปปะทะกับ ไปปะทะกับ บี เอ็ม พี บี เอ็ม พี หนึ่ง จังหวะที่สอง ใช้ลูกระเบิดหย่อนลงไปในรู มีสองจังหวะเดี๋ยวดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันกำลังวิ่งหนีตายพี่น้องนานออกจากด้านข้างไปด้านข้าง อาร์ พี จี ชัดๆเลย ดูใหม่ช้าๆพี่น้อง คอยสังเกตดีๆนะจากด้านข้างข้างขวานั่นซัดตึมเข้าไปแล้ว นี่คือจังหวะที่หนึ่งนะ มันมีสองจังหวะ ออกจากด้านข้างไปด้านข้าง เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ดอนบัสทิศตะวันออกของโดเนต เป็นรูปแบบ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงที่บักมุดสถานที่สถานเดียวนะพี่น้อง แต่ข่าวส่วนมากเขาจะนำเสนอเฉพาะที่บักมุดแต่ความเป็นจริงแล้ว ทุกพื้นที่คือสนามรบพี่น้อง ทุกพื้นที่คือสนามรบมาดูจังหวะที่สองเขาใช้ลูกระเบิด หย่อนลงจากโดรนนะ นี่อันนี้คือ โดรน เอาลูกระเบิดเอาลูกระเบิดหย่อนลงรู ซัดตึมเข้าไป นั่น ดูเหมือนช้าใช่ไหม ไม่ช้าหรอกประมาณสักสิบห้าวินาที หลังจาก ระเบิดที่ลงไปในรูมันซัดตึม จากนั้นก็จะเป็นลูกระเบิดที่อยู่ในรถนั่นแหละลูกปืนของ บี เอ็ม พี อยู่ในรถนะก็ช่วย เผาผลาญ ต่อไปก็ไปดูที่โดเนตพี่น้อง บี เอ็ม พี หนึ่ง สองคัน บี เอ็ม พี สอง สองคันแล้วก็คอลัมน์เทอร์โบบริกที่โดเนต เทอร์โบลิกเป็นอาวุธต้องห้ามนะพี่น้องสถานที่ตรงนี้ เขาก็จอดทิ้งไว้นะพี่น้องไม่ใช่ว่าอยู่ในสภาพที่ว่า เขาพร้อมที่จะรบไม่ใช่เขาเอาจอดทิ้งไว้มันไม่มีทหารอยู่ที่นี่ทหารรัสเซียเปิดอาลาดไปแล้ว ที่เราเห็นก็เป็น บี เอ็ม พี หนึ่ง บี เอ็ม พี สอง มันมีอย่างละสองคัน บี เอ็ม พี หนึ่ง สองคัน บี เอ็ม พี สอง สองคันแล้วก็คอลัมน์เทอร์บาโบลิกเป็น เป็นรถที่ใช้ยิงอาวุธต้องห้ามนะพี่น้อง ระเบิดสุญญากาศ มาเจอเขาทิ้งไว้ ยูเครนเขาก็เลยให้ทหารใหม่มาทดลองมือดูสิ นี่ซ้อมเป้าไปเลยพี่น้อง ปัจจุบันนี้ ยูเครนเอาทฤษฎีเป็นสนามรบเอาสนามรบเป็นทฤษฎีไปเรียบร้อยแล้ว ซ้อมเป้าอย่างแม่นๆตรงนี้ไม่มีทหารรัสเซียอยู่นะทหารรัสเซียไปแล้วนะ เพ่นไปตั้งนานแล้วนะ เอารถมาจอดทิ้งไว้เฉยๆสภาพรถก็ ดูท่าดูลักษณะแล้วน่าจะถูกบอม มาแล้วมันยังไม่เป็นอะไรก็เลยพากัน พากันหนีจอดรถไว้แล้วพากันหนี ส่วนตัวนี้ก็เป็น ที เจ็ดสิบสอง บี ที่ดอนบัสเหมือนกันพี่น้อง เป็นรถถังนะ นี่ ตัวนี้จอดทิ้งไว้ก็หนีนะดูสภาพการแล้วดูเหมือนว่าทหารรัสเซียไม่พร้อมที่จะรบนะพี่น้อง ไม่พร้อมที่จะรบนะ ก็ดูคลิปดูข่าวหลายๆคลิปที่ พวกวักเนอร์รัสเซียทำคลิปทำข่าว ออกมาก็จะบอกว่าถูกหลอกแบบนั้นถูกหลอกแบบนี้บอกว่าให้เป็นทหารรักษาชายแดน บอกว่าจะให้เป็นทหารรักษาชายแดนแต่ความเป็นจริงแล้วเขาส่งเราไปอยู่ที่แนวหน้าทุกคนพูดเหมือนกันหมดพี่น้อง ส่วนตัวนี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเดือนตุลานะพี่น้องเขายังไม่ได้เผยแพร่ที่ไหนเขาเพิ่งนำมาเผยแพร่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลูฮัน ไม่บอก อำเภอนะพี่น้องเขาบอกแบบกว้างๆว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลูฮันใช้ อาร์ พี จี เจ็ด ตัวนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตุลานะพี่น้องยังไม่มีการเผยแพร่ที่ไหนเพิ่งนำมาเผยแพร่จากช่องของ จอเจีย นี่คือ อาร์ พี จี เจ็ด พี่น้องไม่รู้เขาปรับปรุงรูปแบบรูปโฉมใหม่หรือเปล่า หมายถึงว่าวิถีของลูกกระสุนเขาได้ เขาได้เพิ่มปริมาณการของ ดินประสิวขึ้นมาอีกหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะพี่น้อง คิดว่าน่าจะเพิ่มนะตอนหลังๆนี่ ลูกปืนลูกระเบิดจะมาลบแบบ สมัยเก่าไม่ได้ต้องเพิ่มเทคนิคเข้าไปอีกที่เราเห็นตอนนี้ก็คือทหารยูเครน ไม่รู้ว่าทหารยูเครนบุกหรือว่าเขาบุกทหารยูเครนนะพี่น้อง มีอยู่สองอย่างถ้าไม่ทหารยูเครนบุกก็ เป็นพวกรัสเซียบุกนี่รูปแบบการเดินทัพของ ทหารยูเครน ดูสภาพการแล้วก็โอเคนะพี่น้องไม่ได้ตึงเครียดอะไรนะ มันสำคัญแต่ว่าเสบียงลำเลียงอาหารการกินลูกปืนลูกระเบิดสามารถส่งถึงแนวหน้าได้ ตรง เป้าหมายตรงเวลาไหมถ้าทหารมีอาหารการกินมีเสบียง ลูกกระสุนลูกระเบิด ก็ ถือว่าโอเคพี่น้อง มันสำคัญมากๆนะเรื่องเสบียงอาหารการกินลูกปืนลูกระเบิดนะ ถ้าแนวหลังส่งไปถึงแนวหน้าครบตามจำนวน การต่อสู้การรบมันก็จะมีพละกำลังแรงใจข้อสำคัญสุดต้องมีคนไปเปลี่ยนนะพี่น้อง บางจังหวะบางสถานที่ก็รบข้ามวันข้ามคืนนะดูอย่างกะเหรี่ยงนะพี่น้อง เมื่อก่อน มินอองไลน์รบกับพม่าเขารบแค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเขาเปิดอาลาดนะพี่น้องแต่ปัจจุบันนี้เขารบข้ามวันข้ามคืนนะ รบจากเช้านี้จนไปถึงเช้าของพรุ่งนี้ รูปแบบการรบเป็นแบบนั้น ส่วนการรบของรัสเซียกับยูเครนนี่จะเป็น ข้ามเดือนข้ามปีพี่น้องเพราะรบกันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์จนมาถึงวันนี้ก็ครบหนึ่งปีพี่น้องวันนี้วันที่สิบสอง มีนาคม การรบกันก็ยังดูเดือดเหมือนเดิมพี่น้องต้องรอ รอทหารชุดที่เขาไปฝึกที่ประเทศต่างๆนะทหารยูเครนที่ไปฝึกที่สหรัฐอเมริกาไปฝึกที่ เยอรมันอังกฤษ เอสโตเนียรัสเซียลิทัวเนียโปแลนด์ประเทศเหล่านี้มีกองกำลังของยูเครนไปฝึกร่วมกับ ชาติสมาชิกนาโต้นะพี่น้อง ยูเครนก็ถือว่า มีพันธมิตรหลายประเทศนะพี่น้องเปิด เปิดประเทศรับทหารยูเครนเข้าไปซ้อมไปฝึกไปรบหลายคนสงสัยว่าเอารบกันมาขนาดนี้ยังต้องไปฝึกไปซ้อมไปรบกันอีกหรือหมายคงจะจำพ่อจอคงจะหมายถึงว่า รบกันมาขนาดนี้จำเป็นต้องไปซ้อมซ้อมรบอีกหรือ มันต้องซ้อมนะพี่น้อง ฝั่งยูเครนก็เสียเหมือนกันนะเสียเหมือนกับฝั่งรัสเซียแหละหมายถึงว่า คนที่ไปรบก่อน อาจจะมีบ้างที่เสียชีวิตจำเป็นต้องเอาทหารรุ่นหลังฝึกไปเรื่อยๆเหมือนลูกโซ่พี่น้องรุ่นนี้หมดก็เอารุ่นนี้ไปรุ่นนี้หมดก็เอารุ่นนี้ไปก็ต้องหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆถ้าดูหน้า สีหน้าท่าทางของทหาร ยูเครนแล้วก็ไม่ถือว่าตึงเครียดพี่น้อง ดูลักษณะท่าทางการรบแล้วก็ถือว่ามีพละกำลังแรงใจดีมาก น่าจะเป็นการ ดูไม่ออกเหมือนกันพี่น้องว่าเขาบุกหรือบุกเขา คลิปนี้ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ ลูฮันพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ